อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผีเสื้อแสนงาม บินตามดอกไม้ ขยับปีกเร็วไว บินไปบินมา ดูดน้ำดอกไม้ ขยายพันธุ์นานา สีสวยงามตา สุขอุราจริงเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยหรรษาผีเสื้อค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมจะฟังเพลงหรือยังคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
ค่ะ เด็กๆก็ได้ฟังเพลงจบกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ เกี่ยวกับผีเสื้อกันนะคะ เด็กๆพร้อมจะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ผีเสื้อที่คุณครูนำมาประกอบไปด้วย ปีกผีเสื้อ 2 คือ หนวด ส่วนที่ 3 คือลำตัว ส่วนที่ 4 คือดวงตา ส่วนที่ 5 คือปากค่ะ และส่วนที่ 6 คือขา ผีเสื้อจะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดนะคะ ผีเสื้อกลางวันและชนิดที่ 2 ค่ะ คือผีเสื้อกลางคืน ผีเสื้อมีวงจรชีวิตทั้งหมด 4 ระยะด้วยกันค่ะ ระยะแรกคือระยะไข่ มีรูปร่าง สี และขนาดแตกต่างกันหลากหลายแบบนะคะ โดยตัวเมียจะบินหาต้นพืชที่เป็นอาหารของตัวหนอน เพื่อวางไข่ มีอายุประมาณ 2-10 วัน ระยะที่ 2 คือระยะตัวหนอน หนอนผีเสื้อมีอายุประมาณ 7-17 วัน โดยกินใบพืชอาหารที่มีความเฉพาะเจาะจง และมีการลอกคราบเพื่อขยายขนาดประมาณ 4-6 ครั้ง ก่อนจะเข้าสู่ระยะถัดไปนะคะ ต่อไปคือระยะที่ 3 ระยะดักแด้ ใช้เวลาประมาณ 5-20 วัน ไม่มีการเคลื่อนไหวและไม่กินอาหารใดๆ รูปร่างของดักแด้ มีหลากหลายแบบแปรผันตามชนิดของผีเสื้อนะคะ และระยะสุดท้ายคือระยะตัวเต็มวัย เป็นผีเสื้อนะคะ มีอายุตั้งแต่ 5-15 วัน ในบางชนิดระยะนี้จะดูดกินอาหารของเหลวเป็นหลักนะคะ เช่น น้ำหวานจากดอกไม้
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับผีเสื้อกันไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้มีความรู้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย